เป็นไงครับโอ้ ปาดเสียงฟังเสียงลูกพี่น้อง ปาดถูก ฟังเสียงกับผมพูดนะอุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้พูดครับพูดนะ ฟังดูครับ เป็นไงเป็นไงครับอุ้ยอุ้ยพูดครับโอ้โห ปาดพี่น้องเบิ้งลวดเบิ้งเอาลวดเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอาพุ่นปาดตัว ปาดพี่น้อง ปืดพุ่น โอ้ยดอกยังครับเนี่ยมางามแต่เนี่ย พุ่นครับเนี่ยโอ้ย งามคักงามเนี่ยพุ่นนะ ดอกยังบัวครับเนี่ยแดงใจไว้เป็นดอกจานแท้ สีสม ครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ นี่ก็พาพี่น้องมาหายามกุ้งคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ ใส่ไว้แต่มื้อวานพุ่นละครับ ยังบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะครับผม โอ้ยหลังเลิกงานบ่ได้พักได้หยุดคือเพิ่นหรอกครับ ดูครับหลังแรกเป็นไดครับผม โอ้ มาหอนมาเอาเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะหลังนี้ โอ้ย พอจะปูดน้ำเถอะเนาะเนาะเป็นได้ เป็นได้ครับ จังไดครับโอ้คือส่งคืออยู่ครับในหลังนี้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เป็นครับผม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอเคอยู่ครับ พูดนะ ว้าโอเคโอเค โอเคตึมตึม โอ้ยครับ พ่อได้ก้อยอยู่ครับพูดนะ โอ้ถือว่าโอเคอยู่ครับเนี่ย ก็ ดีกว่าบ่ได้ ถือว่าโอเคอยู่ครับนั่นนี่ เท่านี้แหละครับถือว่าโอเคอยู่ครับพ่อได้ก้อยอยู่ครับ หลังแรกครับผม ไปเลย คนนะโอ้ โอเคโอเคดีก็บ่ได้ หลังแรกหลังแรกแหกมัน โอ้ ดูครับหลังต่อไปครับผม หลังสองครับจ่อๆกันนี่แหละครับ หลังนี่ใส่ย่างไก่เลยครับคุณ เป็นยังไงหลังใส่ไก่นี่ครับ ไม่ยุไปเลย เดี๋ยวคือบ่หลังไก่ ใครกดหลังไก่ฟังบ่ครับ นี่ครับ โอ้ยข้ายังนอกสิเนาะ ครับเป็นไงครับโอ้ ปาดเสียงฟังเสียงลูกพี่น้อง ปาดทั่ว ปาดปุ่น เป็นไงครับเป็นไง โอเคกำลังแรกอยู่ครับนี่โอ้เจียวเจียวครับเจียว เก็บครับเก็บ โอ้ยผุนครับ เขียว พุ่นนะโอ้ย ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะพุ่นนะ พุ่นนะ ทางนี้ส่งคืออยู่เว้ยครับพี่น้อง ครับโอ้ย ผ่านเขียวครับเขียวนั่งนี่ จัดไปเลยครับ พุ่นนะโอ้ย สุดยอดครับสุดยอด นี่ก็ใส่เจ็ดหลังที่เก่าแล้วครับนี่ โอ้ยคือมีแต่ขี้ยาแท้เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย พี่ดูครับเป็นไง โอ้ยมันหันกับมือน้ำ เปียกมันยอด เป็นไงครับหลังนี้เป็นไง โอ้ยขี้ยาได้พี่น้องเอ้ย เป็นไงครับเป็นไง ถึงบ่ดังนี่ ถึงบ่ครับ ถึงบ่ครับ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โอเคครับโอเค ครับ พอได้ครับพอได้พอได้ ครับผม พอได้อยู่ครับ หลังนี้ก็พอได้อยู่ครับนี่ก้อยใหญ่ๆครับ ไปเลยครับ โอ้ยผลครับ ตัวตัวงามๆ ดูครับหลังต่อไปด้วยครับเป็นได้หลังนี่หมานบ่ครับโอ้โหโอ้โหเจ็บมันลม ตีลักพลิก ลงเป็นหลุนเลยครับผม เป็นได้หลังนี่ลงหลุนเลย ทาบ่สั้นปานใดครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ่ได้เลยนะโอ้ น้ำใสเห็นตัวปลา เป็นได้ครับเบิ่งดูครับ เบิ่งดูครับเป็นได เป็นไดครับ พูดนะ ครับฟังเสียงครับพูดนะ ฟังเสียงครับผมพูดนะอุ้ยอุ้ย ปาดตัวปาดปาดปาด เป็นไดครับเป็นไดพูดนะ โอ้โอเคครับ กุ้งงามๆครับผม พูดครับพี่น้อง โอ้ กุ้งเน้นๆปลาน้อยเดียวครับ คุณครับพี่น้องเอ้ยแหลมๆครับแหลมๆเจ๋วๆงามๆครับ ครับ โอ้ยลมเย็นดีหลาย <laughs> ครับ จัดไปเลยครับ คุณนะโอ้ย ไปไปไป คุณนะโอ้โห สุดยอด ทั้งเย็นทั้งได้กุ้ง <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับมาใส่ทางนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปหมายแม่อยู่ดอกครับ คันมีเวลาดอกว่าครับ หลังต่อไปครับผม โอ้อยู่ในห่มอย่างดีได้หลังนี่ <laughs> เป็นไงครับอยู่ในห่มนี่ ลุ้นครับลุ้น ลุ้นเลยครับ ถึงได้เป็นจะตึมบ่ครับพี่น้อง ลุ้นบ่ครับโอ้ โอ้เป็นไงครับน้ำใสใสใส โอ้ ทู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  ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ โอ้พุ่นครับพุ่นนะ โอ้เจ๋วครับเจ๋วโอ้ยผ่านครับผ่าน ครับหลังนี้ก็ถือว่าพอได้เนาะครับเนาะพุ่นนะ โอ้โห พุ่นครับ พุ่นนะโอ้โหไปแล้วครับไปเลยพุ่นนะ โอ้ย โอ้สุดยอด หลังต่อไปครับข้างๆกันนี่แหละครับเนี่ย ตะมานปะ โอ้ยหลังพุ่นก็อยู่ในห่มดีครับ ตึมๆเด้อ ให้ตึมๆเด้อเดี๋ยวลงน้ำเลยครับ ลงน้ำเลยครับผม เป็นไงครับลุ้นเลยครับ ลุ้นเลยครับ เป็นไงครับผม มีตัวบ่ครับโอ้โอ้เสียง มีเสียงแล้วครับมีเสียงแล้ว ฟังดูครับ เป็นไงเป็นไงครับโอ้ยโอ้ยพุ่นครับโอ้โห ผ่านครับผ่านพุ่นนะโอ้โหสุดยอดครับ พุ่นนะ ครับ หลังนี้ก็พอได้อยู่ครับนี่ ถัดไปเลยครับพุ่นนะ โอ้โห เป็นก้อยครับเป็นก้อย ครับรุ่นหลังสุดท้ายครับผมบัดที่นี่เป็นได หลังสุดท้ายเป็นได้ โอ้โหลงรุ่นที่เขาแล้วครับหลังสุดท้ายก็ได้ โอ้โหเป็นไงครับหลังสุดท้ายหมานบ่ครับโอ้ปาดพี่น้องเบิ่งลวดเบิ่งเอาลวดเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นปืดปาดตัวปาดพี่น้องปืดพุ่นทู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 ธรรมดาครับธรรมดาอุ้ยครับหลังนี่เพื่อโอเคเลยครับหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายหมานมากเลยครับเนี่ยโอ้โหกุ้งเน้นๆครับไปเลยครับคุณนะปั๊บไหลเละๆลงโดดคุณนะคุณนะโอ้ยคุณนะออกกับพ้องกันครับผม <laughs> โอ้นี่ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับนี่ก็ผลงานนะครับเนี่ยคันเบิ่งสีก็สิเกือบค้างเครื่องทั้งสีหมดแล้วครับเนี่ยแผลเครื่องทั้งสีหมดแล้วครับโอ้มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้พอได้อยู่ครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้สุคนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ